หนี้สินเนี่ยถือเป็นปัญหาทำให้หลายคนนะปวดหัว มีทั้งหนี้บัตรเครดิต ดอกเบี้ยแพงมาก ยืมมาหลายเจ้า จ่ายขั้นต่ำก็แทบไม่ไหว ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ มันมีวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยจัดการกับหนี้ได้ง่ายๆ แถมประหยัดดอกเบี้ยได้เยอะด้วย ถ้ามีวินัยและก็ลงมือทำค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Bento การเงินพร้อมเสิร์ฟ ที่วันนี้เราจะมาเสิร์ฟเมนูเด็ดสำหรับคนที่กำลังปวดหัวกับกองหนี้ กับการกำจัดหนี้แบบหิมะถล่มนั่นเองค่ะ วิธีนี้เน้นกำจัดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงสุดก่อน เพื่อลดภาระดอกเบี้ยในระยะยาวนะคะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ขั้นแรกค่ะ ต้องตั้งสติแล้วก็สำรวจหนี้ทั้งหมดก่อนนะคะ ลิสต์ออกมาเลยค่ะว่าเรามีหนี้กี่ก้อน ยอดค้างเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ และต้องจ่ายขั้นต่ำกี่บาทต่อเดือน จากนั้นค่ะให้เรียงหนี้จากดอกเบี้ยที่สูงที่สุดไปต่ำที่สุด วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนค่ะ ว่าเราต้องโฟกัสหนี้ก้อนไหนก่อน ขั้นที่สองค่ะ จ่ายขั้นต่ำทุกก้อนแล้วไปโปะก้อนที่ดอกสูงสุด สมมุติว่าเรามีหนี้สามก้อนค่ะ และมีเงินเดือนเหลือ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับใช้จ่ายหนี้ หนี้ที่หนึ่ง สามหมื่น บาท ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายขั้นต่ำ สองพัน บาท หนี้ที่สอง สี่หมื่น บาท ดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายขั้นต่ำ สี่พัน บาท และหนี้ที่สาม ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายขั้นต่ำ สามพัน บาท เมื่อเราแยกออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นแรกให้เราจ่ายขั้นต่ำทุกก้อนก่อน รวมกันก็คือ สองพัน บวก สี่พัน บวก สามพัน ก็จะเท่ากับ เก้าพัน บาทค่ะ เหลือเงิน หนึ่งพัน บาท วิธีหิมะถล่มค่ะ จะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทนี้ไปโปะหนี้ที่สอง เพราะว่ามีดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดค่ะ พอหนี้ที่สองหมด เงิน สี่พัน บาทที่เคยจ่ายขั้นต่ำหนี้ที่สองเนี่ยก็จะมารวมกับ หนึ่งพัน บาท เป็น ห้าพัน บาท ไปโปะหนี้ที่สามที่ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พอหนี้ที่สามหมดก็เอา ห้าพัน บาท มารวมกับ สามพัน บาทที่เคยจ่ายหนี้ที่สาม เป็น แปดพัน บาท ไปเคลียร์หนี้ที่หนึ่งจนหมดค่ะ ซึ่งข้อดีของวิธีหิมะถล่มเนี่ยช่วยประหยัดดอกเบี้ยได้เยอะเลยนะคะ เพราะเราสามารถกำจัดหนี้ที่ดอกแพงก่อน แล้วก็ย่นระยะเวลาการเป็นหนี้ให้สั้นลง แต่ข้อที่ควรระวังเนี่ยก็คือเราต้องมีวินัยค่ะ ถ้าหยุดจ่ายบางงวด หรือว่าหนี้ดอกสูงสุดเป็นก้อนใหญ่ เราก็อาจจะรู้สึกท้อได้ค่ะ เพราะว่าต้องเคลียร์ก้อนแรกเนี่ยเราก็ใช้เวลานานหน่อย วิธีนี้ค่ะเหมาะกับคนที่มีเงินเหลือต่อเดือนนะคะ เพียงพอค่าใช้จ่ายมากกว่าขั้นต่ำ มีวินัยทางการเงิน แล้วก็อยากเคลียร์หนี้ให้จบไวๆนะคะ ประหยัดดอกเบี้ยให้มากที่สุด ถ้าเปรียบให้เหมือนเป็นการกินข้าวกล่องเนี่ย ก็คงเหมือนการเลือกกำจัดเมนูที่บูดง่ายก่อนนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเงินเหลือแค่จ่ายขั้นต่ำก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ลองหาวิธีที่เราสามารถเพิ่มรายได้ได้ เช่นไม่ว่าจะเป็นการทำงานพิเศษ ขายของออนไลน์ หรือถ้ามีโบนัสเข้ามาเนี่ย เอามาโปะหนี้เลยค่ะ หรืออาจจะขายของที่ไม่ใช่แล้ว เพื่อเอาเงินมาจ่ายหนี้ อีกทางหนึ่งค่ะ คือลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้นะคะยังมีวิธีการอย่างการ refinance หรือการรวมหนี้หลายก้อนเป็นก้อนเดียวที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่า หรือถ้าเป็นหนี้นอกระบบลองปรึกษาเปลี่ยนเป็นหนี้ในระบบ หรือว่ามีการเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอลดดอกเบี้ยหรือผ่อนนานขึ้นค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้ภาระของเราเนี่ยลดลงได้ สุดท้ายนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีหิมะถล่มหรือวิธีไหน สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือต้องหยุดก่อหนี้ใหม่ค่ะ ลองเริ่มวางแผนทางการเงิน ใช้จ่ายอย่างมีสติ แล้วก็สร้างนิสัยเก็บเงินไว้บ้างนะคะ เพราะต่อให้เคลียร์หนี้จนหมดแล้ว แต่ถ้ายังใช้จ่ายเกินตัว ปัญหาหนี้ก็จะกลับมาหาเราอีกแน่นอนค่ะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ไอเดียไปลองใช้เพื่อกำจัดหนี้กันค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามรายการ Money Bento ไว้ด้วยนะคะ ซึ่งครั้งหน้านามิจะมาเสิร์ฟเมนูอะไร รอติดตามได้เลยค่ะ